สวัสดีครับ ผมดุลนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ WraptorThailand นะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าผมมาทำอะไร วันนี้เนี่ยโจทย์ผมคือผมอยากได้ Mustang ที่แบบมีความดิบ ความเถื่อนแล้วก็ความเท่ที่มันมากขึ้น ตอนนี้ผมเจอร้านนี้จากทาง YouTube แล้วก็เห็นว่าเฉดสีเนี่ยมีเป็นแบบพันๆสีเลย ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามา แล้วก็อยากจะให้พี่ๆเขาช่วยแนะนำหน่อยว่าสีไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเจ้า Mustang ผมแล้วกัน คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า Mustang ของผมเนี่ยจะมีรูปร่างออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาใช้บริการด้านใดครับ
ครับผมก็ว่าจะเอาเจ้า Mustang ผมเนี่ยมา wrap หน่อยฮะคราวนี้โจทย์ผมเนี่ยผมอยากได้ความดิบความเถื่อนแล้วก็ความเป็น Mustang ไม่แน่ใจว่าคุณเตอร์มีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
สำหรับรถ Ford Mustang ครับสำหรับคันนี้นะฮะจะมีฝากระโปรงค่อนข้างใหญ่กว่ารถทั่วไปครับและคิ้วของฝากระโปรงเขาเนี่ยจะค่อนข้างชัดและเด่นมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นชนิดสีที่ผมแนะนำนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นสี matte สีด้านแล้วก็สีซาตินก็คือสีเงาเพราะว่าจะทำให้รถเนี่ยดูดุเข้ม
อ๋อครับ
และก็ดูเหมาะกับลุคเป็นแมนของคุณนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องรับรองด้านในเลยนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ WraptorThailand อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็คือวันรับรถของผมเองเดี๋ยวมาดูนะครับว่าลูกชายผมเจ้า Ford Mustang เนี่ยจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็เป็น Mustang เวอร์ชันใหม่นะครับหลังเสริมหล่อมาแล้วนะครับบอกเลยว่างานเนี่ยเนี้ยมากๆเลยดูถ้าไม่ออกเลยว่าเป็นงาน wrap หรือว่าเป็นงานพ่นสีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันก่อนนะฮะว่างานที่ทาง Raptor จัดให้เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ถือว่าบริเวณรอบด้านไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเนี้ยมากๆเลยนะฮะบริเวณกระจังหน้าทาง Raptor เนี่ยเขาก็ทำการถอดตัวชุดแต่งของผมเชลบี้ออกให้ก่อนที่จะ wrap สีเพื่อให้ความเนียนออกมามันคลิกมากขึ้นนะครับรวมถึงตรงนี้นะฮะก็คือเป็นบริเวณข้างในซุ้มล้อเขา wrap ให้จนถึงข้างในซุ้มล้อเลยนะครับก็ถือว่าเก็บงานได้เนียนมากๆถือว่าได้ออกมาตามโจทย์ที่ผมอยากได้จริงๆได้ความดิบความเท่ความเป็น muscle car นะครับตอนแรกก่อนที่ผมจะติดต่อมาเนี่ยผมก็ลังเลเพราะว่าสีเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสีมากๆตัดสินใจไม่ถูกเลยนะฮะแต่ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ช่วยแบบ scope โจทย์ของผมที่ผมอยากได้จริงๆให้ออกมาเป็นสี Carbon Grey ที่ผมอยากได้จริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้าน wrap ดีๆแต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มยังไงผมแนะนำเลยนะฮะแวะมาที่ WraptorThailand ได้เลยนะครับแต่บอกเลยว่าช่วงนี้คิวค่อนข้างเยอะต้องรีบนิดนึงนะฮะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ WraptorThailand ทุกแพลตฟอร์มหรือว่าเจอกันที่ WraptorThailand ครับผม